สวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้คานไฟขึ้นแล้วครับ เป็นคานจอย LED นะครับ นิ่มมากไม่ได้ยินเสียงลอกเลยครับพี่น้องครับไม่ค่อยคุ้นหู ปกติ ครับเคยได้ยินแต่เสียงลอกดังแกรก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 กันหมดครับ ตอนนี้คือนิ่มมาก มัด มัด อาจารย์มัดอันนั้นเฮ็ดแว่งเด อันนั้นไหม ตู้นั้นเฮ็ดแว่งเด
ท่านั่นแหละครับ
ไอเลีย
ครับ
เอาเป็นอย่างคือบ่ขยับรถ
ในท่านั่นแหละครับ
บ่
เพราะมันติดไอ้โค้งคางครับ
บ่ตั้งกับตู้นี้บ่เปิด เปิดแต่ตู้
แม่นครับเปิดไอ้ได้6ใบครับ ได้6ใบ ครับ แต่ก็อาจจะเปิดก็ได้ครับเป็นคาร์ดิออยนี่
เอา โอ้ยคดีอ่อย อ่อยไรอ่อยไรอ่อยดิ
เพราะว่าถ้าเดินหน้าไปก็ติดเสาไฟครับแล้วถอยหลังมาก็ติด โค้งคางนะครับ
เอ้ยเสียแล้วครับผมฝากเอาขึ้นไปไว้แล้ว
ไปยัง
ยังยากก็เก่าอีก
ว่า
แม่น
เนี่ย เอาจังไหน เอาพับเอาจี
ก็แบบกลางอ่ะ
เออ
แบบกลางครับ
อืม
เต็มที่ก็นี่
เอาว่าเสื้อ
ไปเบิ่งแล้วหัวเสียบครับอันเนี้ย
เห็นว่าท่านปล่อยออกไปหัวที่
เสียบเลย
อุปกรณ์เสียบที่ก็ซื้อมาแล้วสร้างของเขาอันวะ เออบันไดก็ซื้อมาให้แล้วสร้างเขาอีก
สาวก็
เออ
สรุปแล้วพอใส่ยังดีกว่า
สรุปว่ามาใส่ก็เฮ็ดได้เดี๋ยวยี่บอกเสียหากระแตกอย่างเนี้ยบ่รู้เข้าใจปะเออ
อันนี้ก็ย่างหน่อย มันบ่ตกพื้นย่างหน่อยมันก็หอยอยู่นี่
เออ
มันบ่ตกขึ้น เอาว่าซื้อไอพ่นให้
อุปกรณ์ safety นะครับ
เอาว่าซื้อไอพ่นให้ไอพ่นติดหลังนะ
โอ้กันพลาดไปนั่นเฮ็ดเวทีเป็นไฮดรอลิก
โอ้ ผู้ใดมาเนาะบัดเนี่ย นี่จังสังแล้วบัดนี้ ไผเนาะบัดนี้ พี่น้อง ข่อยเห็นแล้วพี่น้อง ข่อยเต้นลงไปนี่เลยรถฟ้าวฟ้าวฟ้าว อึ๊บ อึ๊บ สวัสดีครับน้องพิมพาเลาะสวัสดีครับโอ
สวัสดีจ้า
้ยฮอดหน้าเวทีสาวน้อยปั๊บเลยมือนี่
ยันบ่มีหมองนาง
ญาติวิหมองนางมาจองก่อนมูเลย
แม่แม่นจ้ะ
ปาด
เพิ่นยังบ่ได้เปิดซื้อบัตรอยู่ร้อยเข้ามาเลย
<laughs> แล้วก็อีลี่อยู่น้ำมูนี่ตีมันเนี่ย
แม่นจ้ะ
<laughs>
เพิ่นถามเก็บบัตรก็สิเงียบไว้ร้อยเกาะติดเวทีไว้จ้ะ
น้องพิมไปใส่มาครับ
มาจาก อูเฮียหมูหยองจ้ะ
อ๋อหมูหยองเลสซิ่งเนาะ
แม่นจ้ะหมูหยองเลสซิ่ง
ไกลบ่จากนั้นมานี่
20 โลจ้ะ
อ๋อ
บ่ไกล 20
เพิ่นที่พักกันมาบ่ละมื้อแลง
โลส่วนอยู่จ้ะแต่ว่าเฮียบ่ทันได้ตื่นนะจ้ะ
ฮะ ยังบ่ตื่น
เมื่อคืนนี้นอนดึกนอนเช้าเลยบ่ได้ตื่น
ปาดคลิปเพิ่นคือไหลคักแท้คลิปบางหันแม่
อู้ไหลคัก
เนาะ
คลิปเฮียน่ะ เมื่อวานนี้หนูร้องเพลงลงกับคลิป ลงแป๊บเดียวบ่ฮอดชั่วโมงทะลุแสนค่ะ
ตอนนี้มันเท่าไหร่วังเห็นวังเว้นนี่300,000กว่าแล้วบ่ อันที่ร้องเพลงกันไหม
ตอน แม่นจ้ะตอนนี้บ่ทันได้เบิ่งเลย
สุดยอดเลยครับฝากพี่น้องเข้าไปกดติดตามนะครับทางแอปฟ้าครับสาวพิมพ์พาเลาะ
แม่นจ้า แอปฝากสาวพิมพาเลาะแล้วก็
แอปแดงดิ
แอปแดงกับสาวพิมพาเลาะคือกันจ้า เปิดมา1 เดือนตอนนี้คนติดตาม30,000 กว่า
ฝากพี่น้องเข้าไปกดติดตามครับพันธมิตรของบอสโจเลยนี่
แม่จะฝากได้เด้อจ้า FC
นะครับอยู่ในแก๊งในกวนของนี่แหละหมูหยอง
จ้า
นะครับ
แก๊งเดียวกันเลย
สุดยอดเลยสาวพิมพ์พาเลาะโอ้กระโดดออกมาปวดเอวเลยเมื่อกี้นะปะ
คนนั้นบ่ไปกินกาแฟ
เฝ้าอะไร ฮะ
บ่ไปกินกาแฟแต่สิหาย
บ่
แม่
มื้อนี้หนูมาหาผู้บ่าวหนูได้เลย
ใช่ล่ะ
ผู้น้อยๆบ่สูงซ้ำนี่
โอ้ อยู่ใส่ละย้ำไปแต่เบิ้งกันบ่
แม่นจ้ะ
ว้า
เป็นรอผู้สาว
นัดกันไว้อยู่จะไปใส่ซันเดย์
คันหมูเขากับอีไทยท่านี่เนาะสวัสดีครับสาวพิมพ์คันมันเพิ่นนั่นมาดิสวัสดีครับสาวพิมพ์ครับ เพิ่นอยู่ท่านี่ไหม
โอ้
แม่นเพิ่นก็เอาสุดเลยเด้เพิ่นก็สวัสดีครับเพิ่นเฮ็ดท่านี่ดิ
กับเพิ่นบ่สูง
สวัสดีครับผมท่านกำนันแกะนะครับ
ไม่มีอะไรจะเล่น ผมรู้นะว่าคุณเล่นอะไรอยู่
ทำไม ผมกำลังโปรโมทงานให้คนมาเที่ยวเยอะๆวันนี้ตลาดเสรี
อ๋อมา อ๋อนี่ วันแรกแล้วใครเห็นครั้งแรกก็ต้องวันนี้นะ
ต้องมา
นอกนั้นจะมาคุยว่ากูดูมาก่อน
<laughs> ต้องมาวันนี้
ที่นี่วันแรกเลยครั้งแรกเลย
ครับครั้งแรกของ กรุงเทพ
ฤดูกาลนี้ฤดูกาลนี้เลยเนี่ยกรุงเทพ
ครับ ลงกรุงเทพ ครับ สุดยอดเป็นไงครับดู รูปแบบแล้ว
คุณมันบ้า
คุณมันบ้า
คุณมันบ้าทำเนี่ยก็จะอยู่ตั้งทีเล่น10 วัน
<laughs>
แล้วนี่3-4 ชั่วโมงก็ย้ายหนี
ครับ
เหนื่อยที่อย่างเงี้ย
ก็เพื่อ FC แฟนคลับไงครับ ก็ทำให้มันสุดไปเลย
เดี๋ยวหนูไปตามหาผู้บ่าวกันเด้อจ้ะ
โอเค โอ้ยถ่ายรูปหน้าปกแม่มาหาพี่
ผมทางนี้
ฮะ
ผม
แจ้งว่าอะไรนี่
แย่อยู่ โอเคครับ
นี่ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเจอกัน ฮะ
ไปคือกัน
เอาถือไว้
เป็นยืดซับ
อ๋อโอเค
รถ
เดี๋ยวรถยี่เหยียบ โอ้ยไอเอ็ดดี้ยี่เหยียบเอาเนี่ยมัน
มาเร็วๆ นี่ขอบคุณจ้า
นั่น ครับสาวพิมพ์พาเลาะฝากพี่น้องเข้าไปกดติดตามเพื่อนด้วยนะครับเด้อ
แม่นจ้าฝากได้เด้อจ้าพี่
คลิป
FC
คนติดตาม10 กว่าคนบนแชร์ไหนขอบคุณหลายๆเลยครับเด้อส่งเสียงนนแชร์ตามพิมพ์ใหม่
อืม ขอบคุณจ้า
ครับ เป็นเข้าไปยังบ่ยังมีแต่สนุกสนานนี่ฮะ
แม่นจ้า
รับความสุขรับเสียงหัวเราะ
แม่นจ้า
ครับ
ไปหาผู้บ่าวก่อน
ไป
คิดฮอดผู้บ่าวแห้ง
จ้า
จ้า
เอ้ย
พักกันเบิด
เอาเสียซื้อมาเท่านี้บ่เสียซื้อเพิ่นให้เท่านี้ติ
จ้า มันขายให้ซ้ำนี่เลยจ้า
โอ้ยกับบ่ซื้อกับบ่เติมให้เพิ่นอีก
พี่น้อง
เงินบ่พอ
เออเพิ่นยิงขายว่า79 บาทเนี่ยเออคันบ่ขายพอ 150 บาท
50 บาท 50 บาท
<laughs>
คนขาย150มีเงิน75 บาท
เออ
คนขายให้
เล่นๆทำนี่
แม่น
โอเค <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้พี่น้อง JO1 หรือ JO2 เนี่ย
JO1 ครับผม
นี่ชื่อช่อง
เจนางเฟอร์นิเจอร์ JO1 Official ครับผม
เดี๋ยวให้ผมเห็นหน้า เยยกเออมากเลยครับช่องยังก่อน
เจนางเฟอร์นิเจอร์ JO1 Official ครับผม
คร
เสี่ยนนท์คัรับ
บ
อันนี้พง JO2 Official ครับ
ฝากครับเสียนุ่น
ฝากพี่น้อง
ขอฝากช่องด้วยนะครับ ฝากด้วยในวันนี้
เขาฝากช่องนะครับเด้อช่องเจนาง
มาฮอดมาจอดมาถึงอยู่หน้างานแล้วครับ ตอนนี้ปักหลักแล้ว
ครับ บางจังหวะที่ทั้งวงบริไทยแต่
ครับ อ๋อ
ทีมงาน JO1 JO2 นี่เพิ่นตั้งมาไทยเลยเด้
ครับ
ได้ผมนี่ตั้ง
ไออยาก
ครับให้พี่น้องได้เบิ่ง
มาได้ครับ ได้เห็นเสียนุ่นก็จะเป็นคลิปของผมโอ้
ไอป้ายห้อยที่บอสโจบอกนะครับ
ครับ
ที่จะรับจากใครครับ
ไม่ต้องคิดเอาต่อที่
อ๋อเดี๋ยวต้องเดี๋ยวถามเอ็ดวินมาหา
เพราะว่าเดี๋ยวอีกคนหนึ่งอีกมาถ่ายแล้วเราจะได้บอกว่าคนนี้ไม่
เพราะว่าเจวันก็ยังทันได้บัตรคือกันเอาบัตรที่ไว้ไปห้อยข้อนะ
ถ่ายไม่ได้หรือว่าอะไรไม่ได้ ตามที่บอสโจลงในไอ้กลุ่มครับ
ครับผม โอเคครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ขอบคุณมาก
จะได้เอา
ตามให้ครับ
ครับเสี่ยนนท์ขอบคุณครับ ขอฝากด้วยนะครับ
ปวดหลับพี่น้องครับเอ้ย อาดหลาดเลยครับ เบิ้งยังไงก็งามเนาะพอหยุดเนาะ เฮ็ดขึ้นมาแล้วเบิ้งยังไงมันก็งามเด้เฮ็ดจังได๋เอา
จังพอแล้วว่าอย่าให้ตัดออกพอแล้วว่า
เออ
มันบ่มีหม่อง
ไก่แม่นความบอดว่าล่ะคันอยากเร็วแต่ว่าอีตัดงานออกเนี่ยมันแม่นอยู่ติ
แม่น บ่ได้ บ่มีหม่องตัดคือแล้วว่าล่ะ
เออ จีเฮ็ดจังไดก็เฮ็ดจีเพิ่มคนก็เพิ่มจีเฮ็ดหยังก็เฮ็ด
แล้วชิ้น แม่นชิ้นส่วนแต่ละชิ้นมันก็คิดงานออกมาแล้ว
ครับ มันสวยงามอีหลี
แม่นคันตัดออกไปซ้ำใดซ้ำหนึ่งก็ซ้ำบ่เว้าล่ะ
คันบ่เสียน่ะมาเบิ่งกับตาล้วน
มาเบิ่งด้วยตาเนี่ย
ครับ
เนี่ย โคตรแล้วเด้ๆนี่แหม
ครับ อันนี้บอลได้เปิดแสงมันแห้งคักได้นี่
เปิดมาแล้วนี่เป็นไงบัดนี้
ลางคนก็ยีว่ามันหลายโพดหลายตาอันนั้นคือลองเปิดใจลองมาดูก่อน
แม่น
ลองมาดูก่อน
อย่าไปถกปัญหาว่ามันบ่ทันจังซั่นจังซี่พี่น้อง
ครับ
เดี๋ยวปัญหาทางนี้เดี๋ยวสิแก้เอาดอก
ครับ
แม่นบ่
ครับ
ค่อยแก้เอา ไอ้อย่างหมู่ผมเอาบ่ทันนี่คือหมู่ผม
โอ้ย ตอนพอยุทธอยู่บ้านเนี่ยตอนผมไปวงสองเห็นบ่3 ทุ่มกว่า4 ทุ่ม
จังนั่นก็
โอ้ใจยีหลุดที่ขาดแห้งค้นไม่เบิด
ของใหม่ อันนี้มือที่สามนี่
ครับ
อันนี้มือที่แล้วมาเริ่มเข้าที่แล้วเด้
ครับ
แล้วทีนี้ ตั้งเวทีนั่นอยู่ในกรอบแล้ว
ครับ
เวทีอยู่ในกรอบเดี๋ยวนี้ก็เหลืออยู่ บางส่วนก็ขึ้นไปเก็บรายละเอียดบางนึงนั่นล่ะว่า
ครับ อันนี้แค่คุยกันแค่มือเดียว
แม่น
คันเราเห็นปัญหาไปเรื่อยเพื่อนก็ยีค่อยแก้ค่อยปรับไปเรื่อย
แม่นค่อยแก้ไปค่อยแก้ไปเรื่อยๆ
ครับ
ตอนนี้ก็เดี๋ยวนี้ก็คือเหลืออยู่บางส่วน นี่ล่ะคุยกันอยู่สองฝั่งนี่ล่ะบัดนี้นี่
ครับ
รถลำโพงนี่ล่ะวางแผนกัน
ยังบอโจว่าคันเฮ็ดง่ายๆก็เอาเงินเจ้าภาพง่ายๆก็ได้ง่ายๆก็ได้ปีเดียวมันก็ง่าย
มันก็ง่ายต่อไปก็ได้ปีเดียวแล้วปีรุ่นไผสิจ้างเอา
ครับอันนี้ผู้ใดเห็นจังซี่ผู้ใดก็อยากจ้างด้วยนี่
แม่นบ่ ไปแม่นปีหน้าสิมีหยังอีกเนี่ย
ครับ
เสี่ยนนท์เจ้าสิ
นั่นล่ะ
มุเจ้าเฮ็ดงานเอาหยังเอากล้ามเอาเงิน
เอาเฮ็ดไป จังผมมาน่ะผมมาผมมีรถแห่คันเดียวเท่านั้นล่ะ
เนาะกว่าสิมาฮอดมื้อนี้ได้แม่นบ่มันภูมิใจ
เออ เมียน เมียนครับ
เฮ็ดแล้วมันมีความสุข
ผมมานี่ผมมาได้อยู่นี่ผมก็
ไผคิดว่าสิมีอันนี้แม่นบ่
สร้างสรรค์อยู่นี่แหละ
ไผคิดว่า
มีฮอดสองวงพุ่นน่ะเจ้าว่า
นั่นน่ะ มันเป็นบริษัทแล้วบัดนี้ใน
<laughs> เวียน
โดยที่เฮาบ่ได้คิดว่ามันสิเป็นบริษัท
นี่แหละก็เลยได้ตั้งชื่อว่าอภิมหาศาลซาวเพื่อไปจดทะเบียนพาณิชย์
ซื้อแล้วได้ซื้อแล้ว
เมียนครับ อภิมหาศาลซาวแอนไลท์
จังได๋ยังคิด
แม่เพิ่น
ที่แม่เออนี่
<laughs> สื่อมงคลจังหน่อยเมียนครับ
แม่ให้มาแม่นบ่เออแม่ให้มา
ครับ
นี่คุยกันอยู่เมื่อวานนี่อันนี้ก็คุยได้นี่
เมียนเลี้ยงสายเนี่ย
ว่าเฮ็ดแล้วเฮ็ดเออเฮ็ดจังไดเนี่ยมัน
เมื่อคืนนี้ลำเพลินโชกอะ แกงเสียงกับมอดย้อนอันนี้เลยเนี่ย
เจ้มันตัดเจ้
ครับ
ขาด
ซื้อไม่แล้ว
บางเที่ยเก้าอี้เด้
เส้นนี่20,000กว่าครับเนี่ยของเคียงเสียงไส้สองเส้น
เม็ดละ
คู่ละ50,000
ขายเป็นเม็ดบ่
อันนี้80 เมตร
กี่เม็ด เนี่ยเงินหมื่นน่ะ
อ้าวคู่นี่50,000เนี่ยนะมันยังมีสองอันดิอันนี้เพิ่นลากไปแล้วเส้นหนึง
นี่นะ
อันนี้ของไฟ ไฟเบิดหันนี่ก็เส้นเดียว จอเบิดหันนี่สองเส้น
ข้างในว่ามันเรียบเป็นท้องเลยดิ
<laughs> เนี่ยครับ
แต่เขาใส่ของดีมันก็ดีแต่ว่า
ครับ
อันที่ว่าขอบคุณอาจารย์สร้างเด้
เมียน
ทุกอย่างแม่นว่าทุกอย่าง
เมื่อเช้านี่ก็โทรมาเมื่อวานนี่ก็โทรมาโอ้ยพอใจอกพอใจกูอิ่มใจแล้วกูนอนหลับกินข้าวแซ่บหลายซั่นว่ากันเนี้ยเว้ามีแต่กูกับมึงเนาะ
เออ
ก็ไอ้กับน้องกันเนาะก็ยีว่างดิ
ไอ้
เออ
นี่
โอ้ยกูพอใจอะไรกูสิไหม
สำเร็จแล้ววันนี้
เมียน
มันก็เป็นความฝันของเราคือกัน
เมียนครับเราก็บ่เคยจักเทีย
อยากเฮ็ด อยากเฮ็ดแต่ว่ามันก็บ่มีโอกาสเฮ็ดคือว่าล่ะเนาะตอนนั้นบัดที่นี่มีแล้ว
ครับ เอาจังซี่ เว้าง่ายๆคันผมบ่ได้มาเฮ็ดอยู่เนี่ย ผู้ใดสิพาเราเข้ามาเอา
นั่นแหละ
แล้วผู้ใดเขาสิยอมรับ
เออ
คันบอสโจคัน
คุยกะลาบอกไงว่าไงว่ากะลารถแห่
เมียน
กับวงหมอลำใหญ่
คันบอสโจบ่ให้โอกาส
เออ
ทางด้านความคิด
มันนี่แหละพี่น้องเพิ่นต้องบอกว่าต้องให้เขาลองดูก่อน
ครับ
อีหลีคันสิว่าบ่แม่นว่าเว้าหยาบเด้อพี่น้องคันสิว่ากะลารถแห่
ครับ ครับ
จังได๋จังสิมาเฮ็ด หมอลำใหญ่ได้
เมียนก็คือปีแรก
ผู้เจ้ามีความสามารถส่ำใดมิกแม่น
ที่ผมโดนคอมเมนต์หลายๆนั่นล่ะ
บัดที่นี่เป็นจังได๋เปิดโอกาสแล้วบัดที่นี่
ครับ
นี่ล่ะคนเฮาบางทีความสามารถมีแต่มันบ่มีหม้องที่สิแสดงออก
บ่มีโอกาส ลางคนนี่ตอนนี้อยู่บ้านอาจจะลองมวนลำมวนแต่บ่มีโอกาสที่จะมาจับไมค์ขึ้นฮ้านใหญ่ๆ
แม่นหาลางคนร้องอยู่เรือนม่วนคือหยังนี่
คืออุ๋งอิ๋งนี่แหละเอายังไง
คันบ่ไปพ้อ
คันบ่มาพ้ออุ๋งอิ๋งถึงฮ้านสาวน้อยเฮ็ดให้จิรู้จักอุ๋งอิ๋ง
บ่แล้ว
เป็นรัตนาพรเขาทุกมื้อนี้
เอานั่นเว้าแล้วก็มาแล้วนั่นเอา เว้าแล้วก็มาแล้วบัดนี้นี่เอาลูกสาวเจ้าสิโตนฮ้านแล้วบัดนี้
เอาโอเคครับคลิปนี้ฝากพี่น้องสำนีอยู่ดีมีแฮง
เอา
สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ